ไส้ตันเลยพี่น้อง ลวกมาพี่น้อง เอามากินจังซี่เนี่ย มันจะได้อรรถรสมากกว่าพี่น้อง ฉ่ำๆเลยเนาะ ราดน้ำจิ้มเข้าไป ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผม อิแอบแซบ มากับบรรยากาศสวนบักนาวเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ยังอยู่กรุงเทพฯอยู่ครับ กะบ่น่าเกิน 4-5 มื้อนี่ครับพี่น้อง สิได้กลับต่างจังหวัดแล้วเนาะ อยู่กรุงเทพฯกะหาหยังก็ได้ง่ายพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยจัด แต่จริงๆแล้วว่าบ่ได้จัดเองหรอก มีพี่น้องนะครับ เพิ่นตั้งฉายาให้ว่าเป็น <laughs> นายกสมาคมไส้ เพิ่นว่า นายกสมาคมกินไส้นะครับ เพิ่นก็ได้ว่ากินไส้ให้เบิ่งอีกแหน่ เพิ่นขอเมนูไส้มาอีกนะพี่น้อง <laughs> จัดให้ตามคำขอพี่น้อง แต่ส่วนใหญ่ไส้อย่างอาทิตย์ก่อนที่ผมกินเนี่ยเป็นไส้อ่อนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นไส้ตันครับ เอาไส้ตันมา นี่พี่น้อง เป็นไส้ตัน ผมลวกมาพี่น้อง เอามาราดนี่เลย ราดเลยดีกว่าพี่น้อง ราดแจ่วปลาร้า ปลาแดกเฮาพี่น้อง นี่ปรุงแบบเปรี้ยวๆ ใส่ปลาแดกนัวๆพี่น้องเอ้ย นี่ฝานบักนาวเป็นแว่นเป็นแว่นใส่มานำ นี่พี่น้อง ราดฉ่ำๆไปเลยนะครับ เอ้ย นี่พี่น้อง นี่ ได้มาโลกว่าพี่น้อง เอา วางไว้นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ราดไปแล้ว คันมันบ่นี่ยังสดยังจิ้มไปอีก ซอยบักนาวเป็นแว่นเป็นแว่นเลยพี่น้องเนี่ย แซ่บๆ มื้อนั้นเอาไปราดกับไส้อ่อนแซ่บเหมือนกันพี่น้อง ก็เลยเอาไส้ตันมาราดอีกพี่น้อง กับผักมากินแกล้มนี่พี่น้อง ว่าสะตอพี่น้อง สะตอนี่ โอ้ นี่แกะแล้ว อันนี้บ่ทันได้แกะ โรยด้วยสะตออีกพี่น้องเอ้ย นี่ๆๆ โรยสะตอพี่น้อง เอามากินสะตอแกล้มนำ มีถั่วฝักยาว แรดิช บักเขือม่วง แล้วมะระขี้นก กินนัวๆเปรี้ยวๆแล้วก็กัดขมๆเข้าไปนำนะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนที่แซ่บก็คือเก่าเด้อพี่น้อง ขออนุญาตแก้คาวนะครับ <laughs> แก้คาวแล้วกินหยังก็แซ่บพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ ก็บ่ได้แนะนำให้พี่น้องมาแก้คาวนะครับ แล้วก็บ่ได้สนับสนุนนะครับผม อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ ก็ขอโทษขออภัยสำหรับผู้ที่บ่แก้คาวนะพี่น้องเนาะ ครับ ก็คือเก่าก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบ บ่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ถ้าบ่ได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่กดแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ นะ ลุยเลยล่ะกัน โอ้ เอา ใส่ได้ก่อน ลวกมาพี่น้อง แต่ว่าฉีกได้อยู่ มึง มาห่อนๆ เลย มึง มึงพี่น้อง บ่ผิดหวังอีหลี แหลกนัวๆ เดี๋ยวมันเปรี้ยวมันบักนาวน้ำหน่อย กินขมต้องแป๊บไปนำ เสร็จชั้นเลยพี่น้อง ลวกมาพี่น้อง เอามากินจังซี่เนี่ย มันจะได้อรรถรสมากกว่าพี่น้อง ฉ่ำๆ เลยเนาะ ราดน้ำจิ้มเข้าไป เปรี้ยวก็ขม เปรี้ยวบักนาวไปนำ คำใหญ่ๆ เลยพี่น้อง นัวน้ำปลาแดก แล้วก็เปรี้ยวบักนาว บักอย่างแซ่บบัดนี้ มึง สิกินง่ายๆเลยพี่น้อง ไส้ตันนำมาราดน้ำจิ้มจั่งสิแซ่บพี่น้อง เอ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง น้ำจิ้มฉ่ำๆเลย โอ้ แก่อยู่พี่น้อง ว่าจะมาหย่ำขมๆ ตัดเปรี้ยว กินแต่มะระแก่ เอาเม็ดออกกันได้พี่น้องนะ เม็ดสะตอ บักแรดิชเด้อพี่น้องเด้อ แรดิช บักเขือม่วง ก็จะออกบ่ได้หวานแฮง ออกเย็นๆ ซ่อยความเผ็ดได้พี่น้อง กินลงไปครับ ซ่อยลดความเผ็ดด้วย มื้อนี้มากรุงเทพฯเลยไส้ตันใหญ่ ไส้ตัน <coughs> ไส้ตันเนี่ย หรือว่าเอิ้นชื่อหนึ่งคือมดลูกเด้อพี่น้อง เป็นมดลูกหมู จะมีเฉพาะในหมูตัวเมีย สะตอนี่ก็ทา เอ้า พวกนี้มั้ง เนี่ย เมื่อกี้ก็มีลมอยู่นะ แต่อาจจะเนื่องด้วยจากความเผ็ดนำพี่น้อง เหงื่อก็เลยออก แต่ก็บ่ได้เผ็ดแบบว่ากินบ่ได้ เผ็ดจังซี่มันก็สิแซ่บ โอ้โห กินส้มตำล่ะพี่น้อง เอ้ย กินบ่เผ็ดก็บ่แซ่บ เอาไว้น้ำจิ้มฉ่ำๆ เจ้าถิ่นแม่ ถ้าบ่ค่อยหยิบผักอะ อย่าว่ากันนะพี่น้องนะ บางเทื่อกินไส้มันแซ่บ แต่ผักนี่กินอยู่ ชอบผักกันล่ะ แต่มันนัวกับไส้อยู่ มันก็เลยหยิบแหน่บ่หยิบแหน่ อย่าว่ากันนะพี่น้องนะ ยำไปได้ชิ้น รู้สึกว่าสิเข็ดฟันอยู่พี่น้อง <laughs> ดูแล้วกัน โอ้ มันจะเปรี้ยวแต่มันออกหวานพี่น้อง หวานของบักนาวเลย บ่แม่นหวานน้ำตาลพี่น้อง เปรี้ยวอมหวานไหม เม็ดสะตอ เอามันบ่แก่นี่แซ่บเลย ใช้ข้างๆมัน เรียกอย่างหนึ่งหรือเอิ้นแบบหนึ่งซื่อหนึ่งก็คือมดลูกเด้อพี่น้องนะ มดลูกหมู โอ้ ลมนี่มักย่องเนี่ยเนาะ ตอนผมเพิ่งตั้งกล้องพี่น้อง ลมแบบที่ฝนจะตกนี่ แล้วก็ครึ้ม นี่แดดออกละ เจ้าถิ่น ห้ามบ่ได้ โอ้ นัวแฮงอีหลีพี่น้อง กินบ่มีเบื่อ <laughs> สั่นอยู่ อ้าย น้ำบักนาวแบบ โอ้โห แจ่วแบบนี้ น้ำพริกแบบนี้นะพี่น้อง อันใดความหวานของบักนาว คือมันหวานบักนาวนี่คือมันเปรี้ยว แต่มันจะมีความหวานฉ่ำ หอมเปลือกบักนาวเลย ฉ่ำๆ เลยพี่น้อง แกะมาไว้แล้วพี่น้องมื้อนี้ คลิปก่อนหน้านั้นนี่บ่ได้แกะ เอา กินป่องมันเนี่ยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแต่ว่าผมกินแต่ขดมัน บ่กินป่องมันเนี่ย นี่ก็แซ่บเด้อ เมนูที่เขาเฮ็ดตามร้านอาหารนะพี่น้อง สำหรับไส้ตันเนี่ยก็คือเขาสิทอดกระเทียมพริกไทย หรือว่ากะยำ ยำไส้ตัน มันก็สิแซ่บคนละแบบพี่น้อง แต่อย่างผมเนี่ยเอา บางเมนูก็เป็นจุ เอามาจุ บางเมนูก็มาราดจังซี่ บางเมนูก็มาตำ แซ่บอีกแบบพี่น้อง เอา เมนูนี้ก็เป็นกับแกล้มก็ได้นะพี่น้องนะ เป็นของกินเล่นก็ได้ หรือสิกินกับข้าวก็ได้นะพี่น้อง ครับ อันนี้บ่ได้กินถิ่มกินขว้างเด้อพี่น้องนะ กินให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อน ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ สำหรับเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่พี่น้องเพิ่นขอมานะครับ ว่าให้กินไส้เบิ่งอีกเนี่ย ก็ขอบคุณพี่น้อง เพิ่นตั้งสมญานามให้ <laughs> เพิ่นตั้งให้ว่าเพิ่นว่าเป็นนายกสมาคมกินไส้นะครับ ก็ขอบคุณ โอ้ย มักฉายานี่พี่น้อง ครับ ก็คือเก่าก็ฝากพี่น้อง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบด้วยพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ชื่อช่องอิแอบแซบ ชื่อเดียวกัน ถ้าเข้ามารับชมแล้วบ่ทันได้กดให้ ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้อง แต่สำหรับผู้ที่กดให้แล้วก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ